คะ น้องทำอะไรลูก
ทอดไข่ค่ะ
โอ้ทอดไข่ทอดไข่มาเอาทำอะไรตีไข่อยู่นะครับ นี่ไข่สูตรข้าวหอม หันหน้ามาดูกล้องด้วยสิ มาเปิดไฟนู้นเลย เอาเสร็จหรือยัง เปิดแก๊สหรือยัง
ใส่ไปเลย
เอาไป
ได้ยัง
ครั้งแรกไหมที่ทอดครั้งแรกไหม
ใช่
เอา
อะไรป้ากัน เอา มันเป็นไหมอ่ะ
จำเป็นไหม กุลสตรีกุลสตรีกำลังทอดไข่
เอา
เอาสิคะ
เทไปเลย
นี่ไข่เจียวน้องข้าวหอม นี่เอาสวัสดี ทัพพีอยู่ไหน นี่นะครับ หันมาดูกล้องด้วยดิอร่อยไหมไก่นี้
ไม่รู้
ไม่รู้นะโอเค
น่าจะทำให้พ่อแชร์นะคะ
เราทำให้โม่นะครับ เอาค่ะนี่นะครับไข่เจียวเงินล้านไข่เจียวเงินล้านพี่น้อง ดูนะครับดูนะครับ ทำไงต่อครับทีนี้ทำยังไงต่อ ทำยังไงต่อครับ
ไม่รู้
ไม่รู้นะครับเอานะครับครั้งแรกในชีวิตนะครับครั้งแรกในชีวิตภารกิจทอดไข่เจียวเงินล้านนะข้าวหอมคลิปนี้
เลย
เท่านี้เหรอ
ดูนะครับดู
มันไม่
เอาเลย จะได้กินไหมครับจะได้กินไหมครับวันนี้ ทำยังไงต่อดีครับทำยังไงต่อดี ไม่ช่วยนะครับไม่ช่วยนะ
เอาโอเค
เอาพริกเลย
พริกแบบไหน
ลุ้นนะครับลุ้นพริกแบบไหนครับพริกที่มันเผ็ดไหม
เอาเร็วเร็ว
พริกเลยพริก
ต้นทำให้หน่อ
เอาเติ้ลจับมือหน่อย
ย
นะครับพริกไม่เป็นนะครับพริกไม่เป็น โอ้ ไข่เจียวเงินล้านกรอบนอกนุ่มในนะครับกรอบนอกนุ่มใน ข้าวหอมหันมาคุยแป๊บนึงอร่อยไหม
ไม่รู้
ไม่รู้นะ
ไปปิดแก๊สไปปิดแก๊ส
เอาเธอปิดแก๊สไป
ตรงนี้เหรอ
ไหนดูเราดูไฟติดอีกไหมก้มลงดู
ไม่ติดเหรอ
ไม่ติดแล้วโอเคถ้าจะพลิกอะไรก็พลิกเลย
พลิกอีก เหมือนเมื่อกี้
เอาตักใส่จาน
ตักยังไง
พลิกเลยพลิกเหมือนเมื่อกี้ ไหนอะ
ได้นะพลิกเลย
พลิกเลย
ยกเลยเอ
ยกขาดก็ไม่เป็นไรครับขาดก็ไม่เป็นไรหัดทำครั้งแรก
ขาด
ยกเลย
เอายกเลยยกแล้วก็พลิก ไม่แล้วมึง
อ่ะ
เอาไหนเติ้ลช่วยอีกที
มันหนัก
ปล่อย
เดี๋ยวน้องตักเอง
เอา
เอาน้ำกัด
นะครับ
ตอนถือแล้วหน่อย
ร้อนแล้ว
ไปจับอะไร
ไม่ต้องจับคุณไม่ต้องจับ
ร้อนนะครับร้อนแล้วนะครับไปจับเอาหูกระทะนะครับ จับเอาหูกระทะ
เอาตักมา
ข้าวหอมไม่เคยทำนะครับจับเอาหูกระทะเดี๋ยวเราต้องดูนะครับว่ามีได้รับอันตรายไหมหรือต้องเรียก1669ไหมวันนี้ ไม่ต้องเรียกเนาะ เอาข้าวหอมถือมาโชว์ โอเคมาหน้าบ้าน ถือมาเลยค่ะถือมาเลย
เอา
เจ็บนิดๆนะครับเจ็บนิดๆไม่เป็นไรค่ะ มาค่ะมาค่ะเร็วๆถือนิดเดียวเร็วๆทำคลิปจะจบแล้วนะคะเร็วๆแล้วเดี๋ยวสัมภาษณ์ด้วยนะคะ ไหนมา นี่นะครับ นี
ซีนไปไหนอ่ะ
่ โอเค ยิ้มให้ เพื่อนๆไข่เจียวข้าวหอม